สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด กกต.มีมติแจ้งข้อกล่าวหาธนาธร ปมถือหุ้นบริษัทสื่อ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ที่สำนักงานกกต.นายแสวงบุญมี รองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต.แถลงผลการประชุมกกต.ว่า ที่ประชุมมีมติให้แจ้งข้อกล่าวหานายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ หัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ จากกรณีที่มีผู้ร้องว่าในการเลือกตั้งสส เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม นายธนาธรเป็นผู้มีลักษณะต้องห้าม มิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้ง เป็นสส ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม และพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสส มาตรา สี่สิบสอง วงเล็บ สาม คณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนรวบรวมพยานหลักฐานแล้ว มีหลักฐานเบื้องต้นฟังได้ว่า ผู้ถูกร้องเป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นในบริษัท วีลักษณ์มีเดีย ซึ่งประกอบกิจการสื่อมวลชน กกต.จึงมีมติให้แจ้งข้อกล่าวหากับนายธนาธร โดยมอบหมายให้เลขาธิการกกต.เป็นผู้แจ้งข้อกล่าวหาและรับฟังพยานหลักฐานแทน ตามข้อกล่าวหาข้างต้นนายธนาธรมีสิทธิ์ที่จะให้ถ้อยคำหรือมีหนังสือชี้แจงแสดงพยานหลักฐานแก้ข้อกล่าวหาและมีสิทธิ์ที่จะให้ทนายความเข้าร่วมฟังการชี้แจงแสดงหลักฐานภายในเจ็ดวันนับจากได้รับหนังสือแจ้งข้อกล่าวหาผู้สื่อข่าวถามว่าหากผลการพิจารณาเสร็จก่อน เก้า พฤษภาคม กกต.สามารถให้ใบส้มนายธนาธรได้เลยหรือไม่ นายแสวงกล่าวว่าขึ้นอยู่กับคณะกรรมการกกต.ตนเองคงตอบแทนไม่ได้ รัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม ระบุว่าบุคคลผู้มีลักษณะดังต่อไปนี้เป็นบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร วงเล็บ สาม เป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส มาตรา สี่สิบสอง วงเล็บ สาม ระบุว่า บุคคลผู้มีลักษณะดังต่อไปนี้เป็นบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร วงเล็บ สาม เป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆเอาแล้วร้องสอยเสรีพิสุทธิ์จ่อเสนอบิ๊กตู่เลื่อนรับรองผลเลือกตั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือ กกต.นายสุรวัฒน์ สังขฤกษ์ กลุ่มการเมืองภาคประชาชน ยื่นหนังสือถึง กกต.ขอให้ส่งคำร้องไปยังศาลฎีกาว่า พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญตามมาตรา เก้าสิบแปด วรรค แปด เนื่องจากในวันที่ แปด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นายสมัครสุนทรเวช นายกรัฐมนตรี มีคำสั่งสำนักนายกที่ เจ็ดสิบสามทับสองห้าห้าหนึ่ง ให้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ออกจากราชการไว้ก่อน ดังนั้นจึงขอให้กกต.ส่งคำร้องคุณสมบัติพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ไปให้ศาลฎีกาตัดสินว่าขาดคุณสมบัติหรือไม่ นอกจากนี้ยังขอให้กกต.ทำหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีให้ใช้คำสั่งหัวหน้า คสช.เลื่อนการรับรองผลสสออกไปอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน เนื่องจากหลังการเลือกตั้งยังมีข้อโต้แย้งเรื่องการคำนวณสสปาร์ตี้ลิสต์ และยังมีการร้องให้ยุบพรรคการเมืองอีกหลายพรรค รวมทั้งมีปัญหาเรื่องคุณสมบัติของสสปาร์ตี้ลิสต์และสสเขต จึงควรเลื่อนประกาศรับรองผลการเลือกตั้งออกไป เพื่อให้กกต.มีเวลาจัดการเลือกตั้งซ่อมให้บริสุทธิ์ ยุติธรรม ได้สสที่ไม่มีมลทินเข้าสภา ซ้ำรอยยุคไทยรักไทย กุนซือบิ๊กป้อมฟันธง มาตรา สี่สิบสี่ อุ้มสามค่ายมือถือส่อมีคนติดคุก เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายไพศาล พืชมงคล กรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก แสดงความคิดเห็นกรณียืดระยะเวลา จ่ายเงินค่าประมูลคลื่นของกลุ่มโทรคมนาคมระบุว่า การยืดหนี้ร่วมแสนล้านให้แก่เอกชนสามราย และแถม ห้าจี โดยไม่ต้องประมูลนั้น กำลังเริ่มต้นสู่กระบวนการยุติธรรม ตามคาดหมาย และเป็นที่คาดหมายว่า คงจะซ้ำรอยการแก้กฎหมายภาษีสรรพสามิตในยุคพรรคไทยรักไทย เพื่อไม่ต้องเก็บค่าสัมปทานมือถือ ซึ่งศาลตัดสินเป็นบรรทัดฐานไว้แล้วว่า เป็นการกระทำผิดกฎหมาย แววว่ามีกรรมการบางท่านคัดค้านและทำความเห็นแย้งไว้ก่อนแล้ว ทั้งได้ลาออกด้วย คณะกรรมการนั้นจึงไม่ใช้อำนาจด้วยตนเอง และมีการชงเรื่องให้ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ซึ่งผมได้เตือนไว้แล้วว่า มาตรา สี่สิบสี่ นั้นใช้ได้เพียง สาม กรณีเท่านั้น และต้องใช้โดยสุจริต โดยชอบด้วยรัฐธรรมนูญอีกด้วย มิฉะนั้นก็จะไม่ได้รับความคุ้มครอง การจะเป็นประการใดก็สุดแท้แต่วิบากกรรมของแต่ละคนนะครับ ประชาธิปัตย์อัดบิ๊กตู่ใช้ม สี่สิบสี่ อุ้มสามบริษัทมือถือเอื้อนายทุน ชี้ไม่ต่างอะไรกับยุคทักษิณ เชาอัดประยุทธ์ใช้ ม สี่สิบสี่ อุ้มสามบริษัทมือถือเอื้อนายทุน ไม่ต่างยุคทักษิณ แปลงสัญญาสัมปทาน เป็นภาษีสรรพสามิต ทำมูลค่าหุ้นพุ่ง ชี้ฉวยโอกาสเทศกาลสงกรานต์ ลักหลับประชาชนที่เผลอ ขาดความรับผิดชอบทางการเมือง หลอกประชาชนลงคะแนน ไม่รู้ความสงบต้องแลกยกประโยชน์ให้กลุ่มทุน เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายเชามีขวด รองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว ถึงกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ใช้อำนาจหัวหน้าคสช.ออกคำสั่งที่ สี่ทับสองห้าหกสอง เรื่อง มาตรการแก้ไขปัญหาการประกอบกิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคม ยืดระยะเวลาจ่ายเงิน ค่าประมูลคลื่นของกลุ่มโทรคมนาคม ค่ายมือถือ อนุญาตให้ผู้ประกอบการทีวีดิจิตอลคืนใบประกอบกิจการได้ ยกเว้นค่าธรรมเนียม ประมูลสามงวด และอุดหนุนค่าเช่าโครงข่าย กระจายสัญญาณ ว่าเป็นการใช้อำนาจที่ชี้ให้เห็นว่าขาดธรรมาภิบาลเอื้อทุนใหญ่ ไม่แตกต่างจากสิ่งที่นายทักษิณชินวัตรเคยกระทำทุจริตเชิงนโยบาย จากการแปลงสัญญาสัมปทานเป็นภาษีสรรพสามิตเอื้อประโยชน์ให้กับธุรกิจบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ทำให้รัฐเสียหาย หกจุดหก หมื่นล้านบาท ซึ่งในขณะนี้คดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลฎีกา แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง และการทุจริตเชิงนโยบายดังกล่าว ยังนำไปสู่การเพิ่มมูลค่าหุ้นของบริษัทชินคอร์ปจนขายให้เทมาเซกได้สูงถึง เจ็ดจุดหก หมื่นล้านบาท ทำให้ศาลฎีกาพิพากษายึดทรัพย์ สี่จุดหก หมื่นล้านบาท ให้ตกเป็นของแผ่นดิน นายเชากล่าวว่า สิ่งที่แตกต่างกันระหว่างพฤติกรรมของพลเอกประยุทธ์กับนายทักษิณคือ กรณีทุจริตเชิงนโยบายของนายทักษิณยังมีกลไกตรวจสอบจนนำไปสู่การฟ้องร้องในชั้นศาล แต่การใช้อำนาจพิเศษตามมาตรา สี่สิบสี่ เป็นการมัดมือชกประชาชน ยับยั้งไม่ได้ ฟ้องร้องไม่ได้ ไม่สามารถเรียกคืนความเสียหายที่จะเกิดต่อรัฐกลับมาได้ ตัวพลเอกประยุทธ์พ้นความรับผิดชอบโดยสิ้นเชิง กฎหมายเอื้อมไปไม่ถึงเนื่องจากมีมาตรา สี่สิบสี่ คุ้มกะลาหัวอยู่ จึงถือว่าเลวร้ายกว่ายุคนายทักษิณเสียอีก ซึ่งในความเป็นจริง หากกสทช.ต้องการช่วยทุนโทรคมนาคม ก็สามารถใช้อำนาจของตัวเองดำเนินการได้ แต่กลับเลือกที่จะเสนอให้ใช้อำนาจมาตรา สี่สิบสี่ และพลเอกประยุทธ์ก็สนองตอบเสียด้วย จึงมองเป็นอย่างอื่นไม่ได้ นอกจากต้องการใช้อำนาจพิเศษ เพื่อหนีความรับผิดชอบทางกฎหมายที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต พลเอกประยุทธ์อาจอ้างว่าตัวเองไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน เพราะไม่ใช่เจ้าของกิจการที่ได้ประโยชน์จากการออกคำสั่งนี้ แต่ท่านต้องตอบคำถามคนไทยให้ได้ว่าเหตุใดจึงต้องยกผลประโยชน์นับหมื่นล้านให้นายทุนสามราย คือ เอ ไอ เอส True และ ดี แท็ก ทำให้มูลค่าหุ้นของบริษัททั้งสามแห่งพุ่งสูงขึ้น ไม่แตกต่างจากบริษัทชินคอร์ปของนายทักษิณในอดีต ทั้งนี้จากการคำนวณของนายสมเกียรติ ตั้งกิจวานิช ประธาน ที ดี อาร์ ไอ ระบุว่าทั้งสามบริษัทจะได้ผลประโยชน์ใกล้เคียงกัน แม้ว่าหนี้ก้อนสุดท้ายที่ยืดออกไปจะใหญ่ไม่เท่ากัน แต่การปรับระยะเวลาในการยืดหนี้ที่แตกต่างกัน ทำให้สุดท้ายได้ตัวเลขประมาณ แปดพัน ล้านบาท ใกล้เคียงกันอย่างน่ามหัศจรรย์ เสมือนมีการหารือกันมาก่อน เพื่อไม่ให้ได้เปรียบเสียเปรียบกัน ตนเห็นด้วยกับนายสมเกียรติว่าทั้งสามบริษัทล้วนได้ประโยชน์มีเพียงประชาชนที่เสียเปรียบ จากการยกผลประโยชน์ สองจุดสี่ หมื่นล้านให้กับนายทุน อีกทั้งไม่มีอะไรการันตีว่าทั้งสามบริษัทจะเข้าประมูลคลื่น ห้าจี ตามที่ยกมาอ้างในคำสั่งหัวหน้าคสช.เพราะไม่ได้มีการทำสัญญาล่วงหน้าว่าเมื่อได้ประโยชน์จากการยืดหนี้แล้ว ทั้งสามบริษัทมีพันธะต้องยื่นประมูล ห้าจี นายเชาตั้งข้อสังเกตด้วยว่าก่อนหน้านี้มีความพยายามจะดำเนินการเรื่องนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่กระแสสังคมต่อต้าน ประกอบกับพลเอกประยุทธ์มีท่าทีชัดเจนที่จะเข้าสู่สนามการเมือง ทำให้ชะลอไว้ก่อน เมื่อจบการเลือกตั้งค่อยดำเนินการต่อ และยังเลือกทำในช่วงใกล้วันหยุดเทศกาลสงกรานต์ ส่อให้เห็นว่าเป็นการฉกฉวยจังหวะที่ผู้คนกำลังหยุดพักผ่อน ซึ่งไม่เพียงเป็นการลักหลับประชาชนทีเผลอ แต่ยังเป็นพฤติกรรมที่ขาดความรับผิดชอบทางการเมืองด้วย เพราะหากพลเอกประยุทธ์ใช้อำนาจพิเศษเอื้อกลุ่มทุนโทรคมนาคมอย่างโจ่งแจ้งเช่นนี้ ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้ง แรงสนับสนุนประชาชนที่ท่านได้อาจแตกต่างไปจากในปัจจุบัน เพราะประชาชนจะทราบความจริงล่วงหน้าว่า ความสงบที่ท่านอ้างว่าจะได้นั้นต้องแลกด้วยประโยชน์ที่ใช้อำนาจรัฐาธิปัตย์ไปยกให้กับกลุ่มทุน ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์แนวหน้าและข่าวสด เวิร์คพอยท์นิวส์ ดอท คอม และ บี บี ซี ไทย ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ